กับสวัสดีทุกคนด้วยผมก็ วันนี้อยู่กับผม เอส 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 นะ ก็วันนี้เป็นเวลา สี่โมงของวันพฤหัสครับผมก็เป็นวันที่ Stage Event รีและแจกของนะครับผมก็ผมจะเข้าไปดูว่า ผมจะได้ไอ้เกียร์เจ็ดดาวไหม ก็ วิ่งไป เสียขนกไปเกือบแสนอะ โอ้ผม ผมภูมิใจมากเลย เสียเป็นแสนก็ เพื่อเกียร์เจ็ดดาวชิ้นนี้ แต่ก็มันก็ไม่ใช่เกียร์ที่เก่งมากครับผมก็ มันไม่ได้มันไม่ใช่เกียร์ที่เก่งที่สุดในเอ่อเป็นเกียร์ของมืดแสงนะครับ เป็นเกียร์ที่พอใช้ได้ครับแต่ก็ผมเลือกวิ่งที่ว่า เกียร์เพราะเกียร์มันไม่ได้เก่ง นั่นแหละครับเกียร์มันไม่ได้เก่งผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งแล้วคะแนนมันจะไม่เยอะ นั่นแหละครับ ผมผมตื่นเต้นมากเลยนะนี่ เย้ เย้ yes โอ้ภูมิใจมาก เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าเคยวิ่งโห มาแล้วครับ โอ้โห my god จะตื่นเต้นว่ะ โอเคครับก็ ผมก็จะใส่ให้เกียร์ในที่นี้ผมก็จะใส่ให้อ่าหนอนแสงนะครับผมไม่มีการบินแสงผมก็เลยจะใส่ให้หนอนแสงก่อน โอเคครับตีบวกครับ วันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันศุกร์ อ่ะเสียดายไม่มีคู่ นี่นะครับ เกียร์พวกนี้เยอะอยู่ เกียร์วิ่งอันแรกในชีวิตโอ้โห โคตรภูมิใจเลย ใหม่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคใส่ให้หนอนแสง yes โอเคก็ข้ามขีดจำกัดนะครับ สูงสุดอยู่แล้ว ในส่วนของ option ผมก็จะเอาเป็น ลด cooldown นะครับ จะเอาเป็นลด cooldown ดูทรงจะออก จะออกยากนะเนี่ย ไม่ทักษะยังไม่เอา กันใบไม่เอา ใช้ skill ไม่เอา ระยะไม่เอา ดูทรงแล้วจะออกยาก โอ้ยตีการไม่เอา การกระเด็นไม่เอา อ่ามันอยู่ล่างสุดเลย ออกยาก ออกยากมาก อ่ามาแล้ว สิบสี่จุดสี่ อยู่คูดาวอยู่ที่หกจุดแปดอ่า อ่ะโอเคครับ แค่นี้ก่อนก็ได้ โอเคจะมารีวิวใน พี วี พี เลย คือ พี วี พี ลองดู ตื่นเต้นมาก เกียร์วิ่งอันแรกในชีวิต ดู cooldown โอเคครับก็พอพอได้ครับ cooldown โอเคถือว่าสับกลับมาแล้ว cooldown เสร็จพอดีก็ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าผมมีการบินแสงนะผมก็จะเอาเกียร์เนี้ยไปใส่ให้การบินครับ เพราะมันมันเข้ากับตัวการบิน มากๆครับเพราะมันมีอ่าตีรวมตีเร็วแล้วก็ลดดาวของ ตีเร็วเนี่ยเหมาะให้ตัวการบินมาก แต่พอดีผมไม่มี เราต้องใส่ให้หนอนแสงก่อน รอเป็นแบบรีรี รีมืดแสงก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาสุ่มให้ดู แต่ใส่ให้หนอนแสงก็โอเคแล้วครับ มันก็เก่งครับเนี่ย คูลดาวเร็วมาขึ้นมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าดีแล้วครับ ผมจะลองดูว่าผมจะไต่ขึ้น มาสองได้ไหม นี่ครับสบายครับ ได้เกียร์ใหม่มาถือว่าโอ้โหสตรองขึ้น ถ้าเกียร์เมื่อกี้มีอัปเกรดท่านะผมว่าจะดูดีมากเลย ใส่ให้นอนแสงแล้วใบพวก มืดแบบแม่นๆใบแบบคมๆใบแบบคมๆ ก็ประมาณนี้ครับ สบายขึ้นเยอะ ทีแรกผมใส่ คาถาให้หนอนแสงครับคาถาลด cooldown อ่ะที่เป็นของสายไหวพริบอ่ะให้มัน cooldown เร็วขึ้น ตอนนี้ก็เอาอันนี้เกียร์นี้มาใส่ให้ก็มี damage ครับ มี damage ขึ้น ปกติก็มันจะเป็นผมใส่เวทให้มันมันจะไม่มี damage เลย แต่ตอนนี้ก็ตีปกติก็จะมี damage ขึ้นครับ เวลาตัวไหนยืนข้างหน้าแล้วไม่ติดอมตะก็โดนหนอนแสงตีไป ตีแป๊บๆเนี่ยมันก็ตายครับ ตีเดียว ใช้ได้ครับ ดูครับโอ้ ใบแม่นมาก โอเคครับสบายขึ้นเยอะเลย เรียบร้อยครับตัวเขาไม่ออกมาแล้ว โอเค โอเคครับ ทีวีครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ทีนี้ ตึงใช้ได้ครับ เกลียดตัวเนี้ยชิโนสุเกะชินจัง ระยะ skill มันไกลเกิน ห้าร้อยห้าสิบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โคตรไกล ไกลทุเรศทุลังแล้วก็แรงด้วย แรงไม่พอยกเลยผมรับยกเลิกมาตายสามวิ เขาก็ไม่กลัวครับ เราไม่กลัว ดูครับ การใบฮะ ถึงว่าแม่นนะฮะ กดมาตาก่อนไม่ประมาท ชินจังมันเก่ง ตัวมันเก่งมาก เราจะประมาทไม่ได้ ดูครับใบครับโดนนะเมื่อกี้ ใบอีกทีดิ อืมโอ้โหโดนเยอะเลยเมื่อกี้ โอเคผมว่าสบายแล้วครับ อีกทีครับอืมไม่ต้องใช้ skill กันแล้ว ไม่ต้องใช้ skill แล้วยืนกันก่อนยืนกันก่อน ยืนคุยกันก่อน ใบอีกโอ้โห นี่ครับความโกงของนอนแสง อยู่ไกลอยู่ข้างหลังแล้วไม่พอใบก็อีก ใบแม่นแบบคมๆฮะ เรียบร้อยครับดันกลับได้ เรียบร้อย ก็มีประมาณนี้ครับก็รีวิวเกียร์ใหม่ ก็ คือก็มันก็ cooldown เร็วขึ้นครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็โอเคแล้วครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็ มันมีอีเวนต์ใหม่ด้วยก็เป็น อีเวนต์ raid ก็เป็นอีเวนต์ raid ครับ raid collabo ทอธาตุไฟ เป็นไหวพริบ เป็นไหวพริบซึ่งไม่ตรงกับ ตัวที่เราได้มาเลย ก็เป็นไหวพริบก็ดีครับก็ตีง่ายขึ้นครับพลังป้องกันมันน้อยครับเวลาตีปกติแล้วมันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้น ก่อนครับ ก็ผมจะมาบอกอะไร นิดๆหน่อยครับ ก็เกี่ยวกับอีเวนต์ raid ไอจำนวนที่ใช้ในวันใช้ในวันเนี้ยไอจำนวนดาบตีเนี่ยครับ เราสามารถซื้อขึ้นได้ครับนี่ครับ ซื้อได้ครับ เป็นเพชรกิว เป็นเพชรกิวนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้หลายรอบมากครับ เนี่ย แต่ผมซื้อไปแล้วครับสามรอบ ผมซื้อได้สุดๆวันละสามรอบ ครั้งแรกก็ประมาณ สามพัน ครั้งที่สอง สี่พัน ครั้งที่ครั้งที่สาม ห้าพันครับ รวมกันไปแล้วเป็นประมาณอยู่ที่ หมื่นสองพัน ครับ ไม่เยอะนะครับ ซื้อแล้วก็มาช่วยๆกันตีครับ เนี่ยของในของในนี้มันดีมากเลยครับ ถ้าเราได้อันดับสูงๆครับ ถ้าได้ top ร้อยถือว่าได้กบตัวหนึ่งก็โอ้โห กบอันต้าตัวหนึ่งก็ดีแล้วครับ แต่อันนี้ก็ดีครับ กบแดงห้าตัวเอาไว้ทำ พีร้อยครับ พีร้อยพวกที่แบบว่าตัวที่มันดีๆหน่อย ก็ผมก็จะมาพูดคุยที่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็กิวผมก็ กิวเนี้ยครับ ถ้าพื้นที่มันว่างก็ทุกคนก็ลองขอเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะรับ หรือหัวลองกิวก็อาจจะกดรับไม่รับบ้างก็ แล้วแต่ดวงทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอขอบคุณครับ